อรุณทอแสง เพราะความแข็งแรงภายใน อรุณทอแสง
ครับแม่ชีอย่าเดินเร็วนะ แม่ชีอย่าเดินเร็วนะเดินเร็วผมก็เร็วบ้างนะ
เดินพอดีๆนะคะ อย่าเดินเร็วมาก เดี๋ยวไปบอก
ประธานนู่นน่ะประธานซีซีน่ะไปเรียกเลยหมอได้บาทอ่ะ
แกเดิน แตกต่างเลยเนาะ ตากล้องบ่มีรูปเจ้าของเด้อ
รูปไม่ลงไม่อยากลงหรอก ถ่ายคนอื่นดีกว่า
ค่ะค่ะ แต่ข้าวเหนียวค่ะ
อาหารอย่างอื่น แล้วอาหารอย่างอื่นล่ะคะ
ไปถวายที่นี่ไปถวายที่นี่
หลบหน่อยหลบหน่อย อันนี้เขาเรียกมุมกล้องผ่ากลางวง
โอ้มีหลายมิตินะ
ยิ้มด้วยนะคะ
เนี่ย
การทายดี
เห็นไหมเคยดูหนังเรื่องไหมล่ะเขากล้องเขาวางอยู่ใต้รถถังอ่ะ เห็นไหม อันนี้จะเห็นหน้าคนชัดเลยเนี่ย เห็นไหมมุมเนี่ย เรียกว่าชนกันเลย
บ้านเจ้าตอนเช้ามีน้ำค้างสิวะ
นี่
ครับเดินไปเลยเดินไปเลย ผมมาตั้งมุมกล้องให้เห็นชื่อถนนไง
ให้เห็นถนน
ครับ